เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับ นุโนนทองฅนสร้างงานครับ ถอดล้อให้ปลอดภัยต้องวิธีนี้เลยครับ นี่ครับอันดับแรกเราก็ต้องหาไม้ มาหนุนล้อ ที่เราไม่ได้ถอดนะครับ ทั้ง ด้านหน้าและ ด้านหลัง เพื่อกันรถไหลนะครับ เวลาเรายกแม่แรงขึ้น รถจะสามารถไหลได้ ซึ่ง จะทำอันตรายแก่ทรัพย์สินและตัวเราได้นะครับ นี่ก็เป็นแม่แรงที่ติดรถมานะครับ ก็สามารถ ยกรถขึ้นและก็ถอดล้อเปลี่ยนได้ แต่ผมจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะผมมีไอเค มีแม่แรงตัวใหญ่อยู่ ก่อนที่จะทำการยกรถขึ้น เราก็ต้อง คลายน็อตล้อออกให้ พอหลวมๆก่อนนะครับ ก่อนทำการยกขึ้น เพราะถ้า เรายกรถขึ้นเลยเนี่ย เราจะถอด น็อตไม่ได้นะครับ เพราะว่าล้อมันลอยจากพื้นแล้ว นี่คือเหตุผลที่ต้องคลายน็อตให้หลวมก่อน เป็นวิธีที่ถอดล้อเปลี่ยนเองนะครับ ไม่ต้องไป เปรียบเทียบกับศูนย์ที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือครบ อันนี้คือเราถอดเปลี่ยนเองนะครับในยามฉุกเฉิน เมื่อเราคลายน็อต ครบทุกตัวแล้วเราก็ยกแม่แรงขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนที่เรายกให้ปลอดภัยที่สุดก็ตรงชัสซีนะครับ เป็นโครงสร้างของรถที่แข็งแรงที่สุด เราก็ยกแม่แรงขึ้นให้ ล้อลอยจากพื้นสัก1 นิ้วนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เมื่อยกล้อลอยแล้วสิ่งที่ต้องทำนี่ครับ ล้ออะไหล่เนี่ยดันเข้าไปก่อนนะครับ ตรง ชัสซี เพื่อป้องกัน เวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าแม่แรงเราก็ ไว้ใจไม่ได้ 100% นะครับเผื่อมันหลุดลงมา ก็สามารถ ล้ออะไหล่เนี่ยก็สามารถรองรับไว้ได้ ป้องกันอันตรายทรัพย์สิน และอันตรายแก่ตัวเรานะครับ จากนั้นแล้วเราก็ถอดน็อตล้อได้เลยนะครับ ในการถอดน็อตล้อเนี่ยเราต้อง ถอดตรงข้ามกันนะครับ ซ้ายขวาบนล่างเนี่ยก็ ฝั่งตรงข้ามกันในการถอดน็อตล้ออย่างถูกวิธี ครับเมื่อถอดน็อตล้อเสร็จแล้วก็ ทำการเปลี่ยนล้อได้เลยนะครับ เราก็เอาล้อตัวที่เราถอดออกเนี่ยไปแทนล้ออะไหล่นะครับ ไปวางตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อความปลอดภัย จากนั้นเราค่อยเอาล้ออะไหล่เนี่ยมา สับเปลี่ยนนะครับ แล้วทำการ ยึดน็อตขันน็อตเข้า ในการยกรถ ให้ล้อลอยจากพื้น1 นิ้วเนี่ยนี่ครับเวลาเราถอดเปลี่ยน มันจะได้ง่าย ไม่ต้องใช้แรงเยอะก็สามารถ เปลี่ยนได้แล้ว เมื่อเราเอาล้อเข้าตรงตำแหน่งแล้วเราก็หมุนน็อตเหมือนเดิมนะครับ ตรงข้าม บนล่างซ้ายขวา ทำอย่างนี้ไปทุกตัวเลยนะครับ ก็หมุนน็อตเข้าให้พอตึงมือก่อนนะครับยังไม่ต้องล็อกให้แน่น แล้วเวลา เราลงแม่แรงเสร็จ ให้ล้อมันเหยียบพื้น เราถึงจะ สามารถล็อกให้แน่นได้ ครับเมื่อหมุนน็อตเข้าพอประมาณแล้วจากนั้นก่อนที่เราจะลงแม่แรงเราต้อง ดึงล้อออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ลงแม่แรงนะครับค่อยๆลง ทีละสเต็ปเนี่ยนะครับ ก็ ดึงแม่แรงออกมาจากนั้นเราก็ ทำการล็อก น็อตให้แน่นได้เลยก็เหมือนเดิมครับหมุนฝั่งตรงข้าม ซ้ายขวาบนล่าง ตรงข้ามกัน ก็เอาให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ ก็ไม่ต้องไป เปรียบเทียบเป็นปอนด์นะครับเพราะว่าเราถอดเปลี่ยนเอง ไม่ได้ อาจจะไม่ได้มาตรฐานเหมือนที่ศูนย์เขาทำนะครับเครื่องไม้เครื่องมือครบ อันนี้เวลายามฉุกเฉิน รถเหยียบน็อตเหยียบตะปูเราก็จะสามารถทำเองได้นะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางทำเองเป็นดีกว่ารอช่างครับ เพราะว่าถ้าเราทำเอง เราก็ทำได้เลยถ้ารอช่างเนี่ยก็ต้อง หลายชั่วโมงนะครับกว่าเขาจะมาถึง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนล้ออย่างปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับ